แชปเป้ชิดาน สวัสดีค่ะ วันนี้ชอปเปอร์และเฌอปรางค์ ก็มาแกะกล่องสุ่ม Dora Animal เดี๋ยวเราไปแกะกันเลย
Dora Animal Series จะมี หก ตัวและลุ้นหนึ่ง Secret มีโคอาล่า กระต่าย สุนัขจิ้งจอก ช้างน้อย หมา หมี ตัว Secret จะเป็นตัวมังกร มาเดี๋ยวเรามา unbox กันเลย
ว้า ว ไอเอส เด็ก
น้องปางชอบตัวไหนชี้ดิ ชอบตัวกระต่ายนี้ อ่า ริปเปอร์อ่ะ ริปเปอร์ชอบตัวไหน
ชอบตัวนี้
เปอร์ชอบตัวช้าง ใครเลือกก่อน
ปัง เอ๊ะ
เอาปางเอาเลือกก่อนละเปอร์ต่อ
อ่ะต่อไปเปอร์ น้องปาง
อ่าน้องปาง
อันนี้
พี่เปอร์
ยักษ์
น้องปาง
อันนี้
โอเค
ตัวแรกของน้องปางมาเลย
แรกได้ ไปอะไร
น้องปางดู
ตัวแรกของน้องปางได้อะไร
อะไร อะไร
ปางดูการ์ดนะคะ
อะไร
ดูการ์ด
ตัวแรกของน้องปางได้อะไรครับ
โหอะไรน่ะอะไรน่ะ โอ้โอ
ไหนพ่อขอดูหน่อยสิคะ ตัวแรกของน้องปางได้น้องหมา อ่า
เขาเขา
ห้องห้องเนี่ย อ่าโอเค มาเดี๋ยวเราไปแกะซองแรกของน้องปางกัน ปิ้ง
แก ไหน
พวงกุญแจ
โอ้ หอม หอม
ไหนพ่อขอดูหน่อยสิตัวตัวแรกของน้องปางตัวที่หนึ่งของน้องปางได้ตัวสุนัขนี่ตัวนี้เป็นพวงกุญแจ นี่ตัวที่หนึ่งของน้องปางได้ตัวไหนคะ ตัวนี้ ตัวสุนัขครับ มาของพี่เปอร์กล่องแรก
เอาเถอะ อ้าวตักไหน อ่า ตัวแรกได้ของยาย
อ่า
ได้ช้าง ของชอปเปอร์เลยใช่ไหมพี่ชอปเปอร์เลือกช้างใช่ไหม
ใช่ทำไมตัวแรกได้อะ
<laughs>
ไหนพ่อขอดูการ์ดหน่อย
อุ๊ยทำไมมีอันนี้ด้วยอ่ะ
ไหนอะ
เกี่ยวไหม
ไหนพ่อขอดูช้างการ์ดหน่อยตัวแรกพี่ชอปเปอร์ได้ช้าง
คืออะไร
เออ
ช้างภาษาอังกฤษว่าอะไรน้องปาง
Elephant
Elephant
ใช่
อ่ะเดี๋ยวไปแกะตัวที่หนึ่งของน้องชอปเปอร์
เออ
น้องช้าง ไหนพ่อขอดูหน่อย ตัวที่หนึ่งของพี่ชอปเปอร์ได้น้องช้าง นี่
แบแบ
ไหนตัวที่หนึ่งของพี่ชอปเปอร์ได้ตัวไหนคะ ตัวที่หนึ่งของพี่ชอปเปอร์ได้ตัวนี้ตัวช้างน้องช้าง มาตัวที่สองของน้องฟาง ตัวที่สองของฟางได้อะไร
ดูการ์ดสิคะ
จึง
ไม่
ไม่ใช่โดนอีกแล้ว
ต้องต้องต้องตัวน้อง
หมี
มี
ไหนพ่อขอดูหน่อยสิตัวที่สองของน้องฟางได้หมี
มีสองตัว
มาแกะซองตัวที่สองของน้องฟางกัน นี่
ตู้สีแดง
น้องหมี ตัวที่สองของฟางได้ตัวอะไรคะขอดูหน่อยอ่ะดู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 ให้ป๊าป๊าดูแบบเมื่อกี้หน่อย ตัวที่สองของน้องฟางได้ตัวหมีสีแดง น้องฟางได้ตัวไหนคะ ตัวนี้น้องหมี ไปกล่องที่สองของพี่ชอปเปอร์
อย่าบอกเลยนะกระต่ายแน่เลย
กระต่าย ตัวที่สองของพี่ชอปเปอร์ได้กระต่ายนะพ่อดูหน่อยสิ มาแกะตัวที่สองของพี่ชอปเปอร์กัน ปิ้ง ตัวที่สองของพี่ชอปเปอร์ได้ตัวกระต่าย ตัวนี้ ชอปเปอร์ได้ตัวไหนครับ ตัวกระต่าย มาตัวที่สามของน้องฟางตัวสุดท้ายจะได้อะไร
โคอาล่าหรือตัว secret
ไม่ แกอะ
เอสอ๋อตัวที่เจ็ด ตัวที่สามของน้องฟางได้อะไร
กระต่ายโผล่ออกมา ไว้โคลาล่า
ไหนน้องฟางถือให้พ่อดูหน่อยถือการ์ดหน่อยครับตัวที่สามของน้องฟางได้หมีโคอาล่า
โคอาล่า
มา ตัวที่สามของน้องฟางเดี๋ยวแกะต่อก่อน
โอ้ มันปิดปากด้วยนะ โอ้ยน่ารักอ่ะ
โคอาล่า
ดูสิน่ารักเลยอ่ะ
ข้างหลัง ตัวที่สามของน้องปางนี่หมีโคอาล่าตัวนี้ ตัวที่สามของน้องปางได้ตัวไหนคะตัวนี้ อ่า ตัวที่สามตัวสุดท้ายของพี่เปอร์มาดูกันว่าจะได้อะไร
แม่หลับตาแม่หลับตา
ตัวที่สามของพี่ชอปเปอร์ได้อะไรเอ่ย
อะไร อะไร
สุนัขจิ้งจอก
จิ้งจอกสุนัขจิ้งจอกไหนพ่อขอดูการ์ดหน่อย ตัวที่สามของพี่ชอปเปอร์ได้สุนัขจิ้งจอก มาแกะซองกันตัวที่สามของพี่ชอปเปอร์
จิ๋ว
ตัวที่สามของพี่ชอปเปอร์ สุนัขจิ้งจอกไหนพ่อขอดูหน่อยสิ ตัวนี้พี่ชอปเปอร์ได้สุนัขจิ้งจอก
มามา
ดูข้างหลังหน่อยสิ ข้างหลังเป็นแบบนี้ โอเค
ตัว
ตัวที่สามของพี่ชอปเปอร์ได้ตัวนี้ มาเราแกะครบหมดแล้วเดี๋ยวเราไปสรุปกันเริ่มที่ตัวแรกก่อนเลย
ตัวแรกนะ น้องหมา หมี กระต่าย สุนัขจิ้งจอก หมีโคอาล่า แล้วก็น้องช้างน้อย
สำหรับวันนี้ชอปเปอร์และเฌอปรางขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจ ให้กับน้องชอปเปอร์และเฌอปรางด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย